โลหกสิบห้าเด้อมื้อนี้เด้อ
สี่ร้อย
ขายหอยครับขายเจ้าบาทนี่หกสิบห้าแล้วบ่โอ้เดี๋ยวหกสิบห้าแล้วเว้ย
แปด ตัวนี้สิบเก้า
หกสิบห้าบาทครับนี่ขายโลครับเอ้ยขายหอยครับผมรถมารับซื้อแล้วโลละหกสิบห้าบาท
สี่ พันสอง
โอ้ได้หลายได้อมื้อนี้เนาะในรถก็ได้ได้หลายอยู่
ครับ
ว่าแต่ว่าห้อยหมดห้อยมันได้สิหมดแล้วห้อยบ่หมดจักเทื่อ
พันสองร้อยหกสิบเอ็ดบาท
เออในรถ ได้หลายกว่าเทื่อ
ครับ
นี่ครับขายหอยสี่ครับโลละหก
เอาของมาหามาสั่ง
กระสอบกระสอบเด้อตัวนี้
สิบห้าบาทครับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวใจว่าเบิร์ด
ของยายเป็ดของยายเป็ด
อ่า
โอ้ของยายเป็ด
โอ้คือได้หลายเลย
ยายเป็ดหาจักคน
คนเดียวปัญหาตั้งโดนแล้วเนาะ
บาดคนเดียวก็ได้หลายแต่บัดนี้
ได้สิบสอง
มือละท้องมาหนึ่ง
ตัวนี้สิบเอ็ดโลหก
อุ่น รถมารถมา
สิบเอ็ดจุดหก
สิบเอ็ดโลหก
จ้าให้ลูกสาวแน่จีโจม
เจ็ดร้อย
นี่นี่มีทุกคนน่ะล่ะ
อ้าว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 
ลอเดอร์
ยายแผงมาแล้วเนี่ยยายแผงเต็มกะละมังเลย เต็มกูอันเนี้ย
เอา
คุณระบอยเฮียว่า
ของยายเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ได้หลายยายของใครนี่
นี่ครับขายหอยครับมันนี่ หกสิบห้าบาทแล้วแม่จ๋าก็ได้หลายเลยหืม
ห้ามบ่ค่อย
มา
ปอดแม่จ๋า
โอ้เดี๋ยวฉันเจอเอ็มปัญญาลบา
โอ้ย
ไว้ตัวตี
มาแล้ว
ว่าบนเต้น้องบวยตัวตี
หลายแบงค์เด้อ
เออเอาเอาคนไทย
ไปสายต้ม
ไปมันสด
เฮ็ดหยัง
ของใครน่ะ
ไอพรไอพร
อ้าว
สี่ร้อยเก้าสิบห้าครับ ตัวนี้สองโลร้อยสามสิบ
ขายหอยนะจ๊ะเด้อวันนี้หอยเวลาขายหอย
ครับ
โลละหกสิบห้าแล้วเด้อเดี๋ยวก็ขึ้นให้ห้าบาทแล้วเด้อ
ตัวนี้สิบหกโลสอง
ของไฟของประหยัดสิบหกโลสอง
สิบหกจุดสอง
อ้าว เป็นเงินเท่าไหร่
พันห้าสิบ
โอ้ยพันห้าสิบบาท โอ้มานมานมาน
เพิ่นได้เพิ่นได้เงินพันสูงวดได้ยัน
อันนี้ยายไหมโซ
บ่ขาดเลย
ยายไหมโซได้ห้าหกโลกว่า
ใส่โซ่
ยายโซยายโซนี่ก็ได้กัน
อ่า ของของใครล่ะ
ของประหยัดพ้นประหยัด
พัน ห้าสิบสาม
อ้าวมันมานมันมานประหยัดได้
นะครับ
ตัวนี้เจ็ดโลพอดี
แล้วมันมาน อ่า
สี่ร้อยห้าห้า
จ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อคุณเคลียวัน ขายแววมาเด้อจ้าเด้อขายหอยมาจ้าขาย
โอ้เอามาใส่กัน
สี่ร้อยห้าสิบห้าของ
หอย
เลย
ใคร
ของยายไหม
ทางนี้บอกคร
ยายไหัมหาสองวัน
บ ตัวนี้สิบสามโลสอง
บอด
อ่าของปลาคาดของปลาคาดตอบได้คนหลังนี้
สามจุดสอง แปดร้อย
เอายายวันมาแล
ห้าสิบแป้ ด
ว โซ่ก็ไป โซ่ก็ได้คือเก่า
พอดีไปบ่มื้อนี้
ตอนนี้คุณเหยื่อ
อุ้ยเจ้าก็ได้เช้าอาทิตย์คอยอุตส่าห์มีคนเบิ่งงัว
เจ้าที่ขุดเหยื่อตกเบ็ดไอ้แจ็คโลละไหม
มันเบิดแล้วไว้ยังเบิดแล้ว
เออ
มันเบิดแล้ว
แปดร้อยห้าสิบแปดของยาย
โอ้
ครับ
ยายพัดได้หลายโอ้มันมันมัน
ไปได้หลายแต่
สามใบสามใบ
มันอ้าว
ตัวนี้สี่โลหก
ของผู้ใด
ใช้ยายตื้นเลย
สี่จุดหก
ของยายแพงอ้าวสี่โลหกยายแพง
สองร้อยเก้าสิบเก้า
อ้าวของนี้ของพี่น้อง้
สองเก้าเกา
เอาให้ยายวันหน่อยเร็ว
สามร้อย
โอ้ได้สามร้อยพอดียายแพงมัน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 
โอ้ยายวันเกินสองโลเด้อ
สามโลหก
ไปได้หลายกว่าเก่าเด้อมัน
ขาตั้งขาตั้งได้เงินหรอกว่าเอาขาตั้ง
ขาตั้งเป็นไหมครับขาตั้ง
ตั้งขาตั้งรถ
เออ
โลหก
โอ้เก้าโลหกของแม่จ๋าเก้าโลหกนี่แม่จ๋ามันมัน
เก้า
ใส่อีเบนใส่เบนแม่จ๋าขายละเบนได้ละมัน
โอ้วันเสาร์บ่ไป
นอนทันตื่นแม่งวันเสาร์
โอ้วันเสาร์มาดูเต้นงาน
อันนี้ของยายรอสิเอ
มารอ เอาของยายโคมปลาเปียก
ได้หันไปหาลอยผม
หกร้อยยี่สิบสี่
อ่าของยายโคมปลาเปียกโอ้
ไปไปหาลอยผมหาสองมือผม
เอาแม่
ตัวนี้ห้าโล
หาจักมือแม่จ๋าไหนหกร้อยกล่องของปลาเปียกในจักเท่าไหร่
หาหา
ห้าโลสามร้อยยี่สิบห้า
ห้าโล สามร้อยตรง ห้าโลสามร้อยเด้อจ้าเด้อเออั
คร บ
สามร้อยกว่าจ้ะเนาะเพราะว่ามันของแม่วุฒ
เจ้าใหญ่เพิ่นทีหลัง
หาสามวัน หาสามวัน
ล้างมือเลยก็ได้
หาสามมือได้ดิไหนเออถุงใหญ่มาใส่กันได้
อ่าเดี๋ยว
เอาถุงหน่อยโอ้บุญยายตึงมาแล้วยายตึงมาพลอยขายหอยไปใส่มาเท่าไหร่จะหาเท่าไหร่โอ้โอ้ไปละลายเลยนะ
การอะไรดิ
โอ้ดีหมดละล่ะโอ้แม่นไม่ค่อยหมดไม่ค่อยมี
สอนหน่อยสอนหน่อยรถ
อ่ะยายตึงมาแล้วยายตึงมาแล้วอ้าวเอาของแม่วุฒิของแม่วุฒิเออของแม่วุฒิตั้งโอ้ยี่สิบกิโลอยู่ละเออยี่สิบเท่าไหร่เนาะ
เยอะของแม่ว่า
ยี่สิบเจ็ดเป๊ะเลย
เจ็ดโลโอ้
ครับ
อ้าวบวกลบคูณหาร
ยี่สิบเจ็ด
ยืนพันหาแล้วพันสี่พันหา
หกห้า พันเจ็ดร้อย
พันเจ็ด
พันเจ็ดร้อยคุณกว่าโลหกสิบห้าไหม
โลหกสิบห้าแล้ว
พันเจ็ดร้อยห้าห้า
เจ็ดร้อยห้าสิบห้า
จะเป็นหาลอยเลยขอขาแล้วนะ
หายาก แบ่งกันแบ่งกันแบ่งหาร้อย
หมดแล้วหมดแล้วบ่เหลือแล้วหมดละ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท
พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า
อ้าวโลดนับเงินเต็มเต็ม
โอ้แม่เหมย
บาท
แม่เหมยโอ้ยแม่เหมย
ใกล้อยู่บอก อ้าวตัวนี้ก้อนสัน
คนเนาะอ้าวของแม่เหมย
แม่เหมยพระท่านได้สั่ง
โอ้
แม่เหมยวันแล้วเข้าสุดท้ายบ่แม่ตัวนี้อ้าว
ฝุ่นยังไง
โอ้
สิบเอ็ดโลสอง
โลสองแม่เหมยโอ้
สิบเอ็ด
แม่เหมยมามาแล้วแม่เหมย
จุดสอง
แม่เจ้า
เออ
บอกก็ได้หลายแต่แม่จอนนี่ผู้ใดแน่หนึ่ง
สามเจ้าสาม
แม่จอนแม่สอง
เออสามเจ้า
อ้าวของแม่
อันนั้นนะบ่บ้านนั้นบ่นะบ่โอ้แม่นุชน้ำบ่
มามาเนี่ยเหมยลูก
สามหกสิบห้า
บฮาดบฮาดสิบสองโลแปด
สุดยอดได้ดิ
ครับนี่ขาย
สิบสอง
หอยครับโลหกสิบห้าบาทครับมันนี่มันมันๆครับ
แม่แล้วเด้อหกสิบห้า
จาก ช่องอีสานบ้านหนองผึ้งครับ
แปดร้อยสามสิบสอง
นั่นละหาอีกจังหน่อยหามัน
เนี่ยมันนี่ได้พันเจ็ดร้อยพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาทครับ กิโลละหกสิบห้าบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบห้ากิโลละหกสิบห้าบาท.